ย่างไปใสเล็มเล็มเล็มสวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังคำแพงชาแนลนะคะ กับบรรยากาศท้องทุ่ง พาเพิ่นย่างออกกำลังกายนะคะเนาะเมื่อวานลมแรงมากพี่น้อง ทั้งลมทั้งฝนสองสาวแห่เข้าวัดพอดีนะคะ เดินเข้าวัดถึงวัดพอดีอวยมาพี่ลูกหลาอวยมาเล่มทั้งพี่ลูกน้อย <coughs> นี่ค่ะบริเวณของสองสาวยางกับสิบไกลบ้านหรอกเนาะค่ะเนาะถ้ายางออกกำลังกายวันนี้จะไม่ได้พาไปลงสระนะคะมื้อนี้มาแย่ง นี่มาแย่งหญ้าน้องบอบอหญ้าสวยนะคะหญ้าสวย แบบเอาเพิ่นออกกำลังกายน้ำเนาะหมู่บ้านยางกะยางก็ถือว่าไก่อยู่จีคำแพงเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขาอ่อน นั่งขาอ่อน <laughs> นี่แน่แน่ต้นกล้วยเพื่อนได้ลูกอย่านะอย่ามีความผิดอีกหนึ่งกระทงนะคะ ค่อยๆลงอุ้ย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 ตุยลุยตุยลุยอ่ะนี่นะคะพาสองสาวมาเดินออกกำลังกายมาเล่นหญ้านะคะหญ้าน้องบอบอย่างพอได้ยืดเส้นยืดสายนะคะเนาะจักนิดจักหน่อยพุ่นมีอารมณ์มีอารมณ์ย่างเขาเดินอีกอย่างหนึ่งน้ำค้างน้ำหมอก <laughs> เหยียบหมอกเหยียบน้ำค้างเอามองนี่ละงามๆนี่เอาเร็วๆอย่าไปใกล้น้องบอบอหลายเพิ่นสิตื่นหญ้าก็สวยนะคะเนาะเดินออกกำลังกายไปด้วยเล่มหญ้าไปน้ำนะคะน้ำบ่ทันอาบนะคะเนาะวันนี้แม่ค่อนก็บ่ได้ไปตัดหญ้าพุ่นไร่สวยๆเพิ่นก็ยังอยู่เด้อพี่น้องไร่สวยๆเพิ่นก็ยังอยู่ <laughs> ตุ้มลุมตุ้มลุมเมื่อวานไปเอาบุญมานะคะทำบุญเผื่อแม่ๆทุกท่านนะคะแม่ๆจ๋าเฮ็ดบุญเพื่อแม่ๆทุกท่านทำเด้อจ้าแม่ๆจ๋าสาวอุ้มลุ่มแม่ควานยาง <coughs> แม่ควานบ่ยางข่างเพิ่นก็ร้องไห้ ต้องให้แม่ควานเดินข้างๆไม่เห็นแม่ควานก็ร้องไห้แล้วก็ไม่เดิน ไม่ยอมเดินละอองดาว <laughs> จกกันแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่เอี้ยจะเศร้าเมื่อยไปดาวถามเรื่อยๆนะคะเนาะไปเรื่อยๆพาเพิ่นย่างออกกำลังกายก่อนนะคะเริ่มหญ้าไปน้ำนะคะเนาะก็สิได้อาบน้ำนะคะให้เพิ่นอาบน้ำชุ่มชุ่มชุ่นฉ่ำเนาะก็มื้อนี้ก็สิแดดร้อนอีกบ่เนาะค่ะเนาะแดดร้อนอีกบ่เนาะมื้อนี้เนาะอย่าร้อนเด้อฝนตกก็ตกมาดีๆเด้ออย่ามีลมเด้อได้ยินข่าวเนาะค่ะเนาะว่าลม ก็ขอให้เพิ่นหายไวๆเนาะค่ะเนาะ น้องช้างก็ได้ทางพุ่นเนาะ ที่เพิ่นเจ็บถืกสังกะสีพัดมาถืกเนาะค่ะเนาะ ขอให้หายไวๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะ บ้านสองสาวก็ลมอยู่ ลมฟ้าแดง ลมหมุน ลมแรงมากนะคะ ลมแรงมาก เมื่อคืนสองสาวแห่เข้าฮอดวัดนะคะ <laughs> ก้าวขาเข้าวัดปุ๊บก็เสียงฟ้ามาเลยนะคะ บึมบัมบึมบัมมาเลย แล้วก็ลมมา สองสาวมาฮอดบ้าน ลมมาถึงบ้านดีไม่ไกลนะคะ ลมวูมาบักแฮงหนึ่งเด้อพี่น้อง แล้วก็เริ่มฟ้าแดงนะคะ ดึกๆมาลมหมุน พ่อคอนกับแม่คอนก็นั่งเฝ้ากันอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่งเฝ้าสองสาวอยู่ก็ดึกนะคะ ดึกมากเลย อยู่เป็นหมู่เพิ่นเนาะ ย้านเพิ่นย้านเนี่ยค่ะ ย้านเพิ่นย้าน ลมก็น่ากลัวมากจริงๆ ลมหมุนด้วย ฟ้านี่แดงเลย ฝนไม่เท่าไหร่นะคะ ฝนตกไม่เท่าไหร่ เพราะว่าลม แต่ลมกับฟ้านี่ ลม ไม้กระดานอัดตาแก้วที่ว่าเฮ็ดกันหญ้าไว้นะคะ หักครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ต้นยูคาอยู่ข้างๆก็โน้มลงมา แรงซะน่ากลัวนะคะ เจเราก็ย้านเด้ เจก็กลัว น่ารักไหมคะทุกท่านจ๋า พุ่น ถึกใจ ถึกใจได้ย่างแน่นะคะ ได้กินแน่ย่างแน่ น้องบอบอ <laughs> นี่น้องบอบอ บ่แม่นเฮามาญาดหญ้าเพิ่น <laughs> เฮามาญาดหญ้าเพิ่นบ่ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิประกาศจับแล้วเด้นี่ <laughs> ประกาศจับ ประกาศจับ ผู้ใดมาลักหญ้า สองสาวนี่แน่เลย มาลักหญ้านี่ประกาศจับกันนะ เจเตรียมข้อหาเพิ่มเลยเจ้าเจ เตรียมข้อหาเพิ่มเลย เจคำแพง ได้ข้อหาเพิ่มก็คราวนี้แหละ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ทุกท่านจ้า อย่าไปใกล้เขาหลายลูกหลา ถอยไปทางพู้น ทางหนทางพู้น เห็นบ่พู้น พู้นเขาย่างหนีเจ้าแล้วพู้น ตั้งหน้าไปใส่เขาเด้นะ ตั้งหน้าไปใส่เขา ถ้าเราย่างย่านเราขาแข็งเนาะค่ะเนาะ เจคำแพงหมู่บ้านย่างไกลนะคะ ย่างไกลแดดก็ฮ้อนนำ <coughs> ก็เลยมายืดเส้นยืดสายพักใหญ่หนึ่งแล้วนะคะ พักใหญ่ๆหนึ่งแล้ว ตั้งแต่เช้าจนแดดอ่อนแล้ว โอ้ แดดเริ่มแก่แล้วนะคะเนาะ แดดอ่อนแล้วว่าซั่น ออกมาก็บ่ได้ย่างไปไกล บ่ได้พาไปหนองเนาะค่ะมื้อนี้ บ่ได้พาไปอาบน้ำอยู่หนอง บ่ได้พาไปลงน้ำนะคะ ย่างเล็มหญ้าอยู่แถวๆนี้ก่อน แล้วก็สิเข้าบ้านฉีดสายน้ำเอาเนาะค่ะเนาะ ย่านมันโลม ย่านหนอง อยู่ทางหนอง มันโลม รออีกสักวันสองวันก่อนนะคะ วันสองวันก่อนเราค่อยจะไป ว่าบ่อยากให้เจเราบืนขึ้นบืนลงนำเนาะค่ะเนาะ เล็มหญ้าสบายใจเลยบัดนี้ สบายใจเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ทุกท่านจ้า ฝากแม่ๆ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพังคำแพงชาแนลด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ในช่องพังคำแพงชาแนลด้วยจ้านะคะ หญ้างามเลยทุกท่านจ้า หญ้างาม ต้องคล้องคอ <laughs> ต้องคล้องคอกัน สิล้างออกบ่ อันนี้เพิ่นถ้าเบิ่ง ปูนกับขมิ้นเนาะค่ะเนาะ ก็จะติดทน จะติดนาน ติดทนนาน วันนี้จะล้างออกไหม จะอาบน้ำ พ่อบ่แม่นเหลือบบ่ ข้างละอองดาวไหม บ่แม่น แม่นบ่ เออ แม่น ตึ๊บ มีบินผ่านเพิ่นสองโต ฮอยกัด ฮอยกัดเจจนเลือด
ย่างไปใส่หม่องหญ้าได้หลาย
พี่ไปว่อนหม่องพี่ลูกละ เบิ่งน้องบอบอ พุ่น เห็นบ่พุ่น พุ่นฝั่งบอบอ บอบอนอนแล้วพุ่น บอบอน้อยนอนแล้วพุ่น <laughs> แทบเรื่องไปเบิ่งเขาพุ่น เอ๊ะ บอบอนอน นอนแล้ว เจนอนลงก่อนนะ ถ้าบ่อยากอายบอบอเนี่ย ข่อยนอนแล้วได้นี่แม่ ถ้าบ่อยากอายบอบอเนี่ย ข่อยนอนแล้วได้นี่แม่ <laughs> ถอย ถอยลูก ถอย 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 มันอยู่ใกล้เขา เดี๋ยวเขาสิตื่น พุ่นแหม ทางข้างเจ้าพุ่นแหม ถอยวนไปทางหลัง เล่มทางหลังพุ่น เวิร์ด ถือคิง ถือคิง ช้างเผือกค่ะ ทุกท่านเห็นบ่ เห็นช้างเผือกบ่ทุกท่าน นี่ ช้างเผือก พาช้างเผือกมาปล่อยหญ้า มาปล่อยเล็มหญ้านะคะ พาช้างเผือกมาปล่อยเล็มหญ้าเด้อพี่น้อง น้ำบ่อาบแต่ทาแป้งไว้แล้วนะคะ ทาแป้งไว้แล้ว น้ำบ่อาบแต่ทาแป้งไว้แล้วจ้า หญ้าสวยอยู่ อ่อนๆ ถืกฝนเนาะค่ะเนาะ ถืกฝนอ่อนๆ แซ่บๆ อร่อยอร่อย ทำตาปิบๆ ด้วย นั่งทำตาปิบๆ ด้วย ลูกหลานเล็มเอาในเตียงนี่มองนี่ ย่างยำย่างเดียวดิ คุณนาย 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 เมื่อวานต้องได้เดินจูงหู ถ้าบ่เห็นแม่ก็ฮ้อง ถ้าบ่เห็นแม่ก็ฮ้อง น้ำตาไหล หลวงตาว่า เตี้ยเจ้าคือไห้ ว่าซั่นว่า <laughs> เตี้ยบ่เห็นแม่ พาแม่ๆมาชมบรรยากาศนะคะ 2สาวมาเดินออกกำลังกายนะคะ มาเล่มหญ้า พาแม่ๆมาเบิ่ง2สาวนะคะ คลิปนี้แม่ขวัญก็สิขออนุญาตนะคะ จบคลิปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ แม่ๆจ๋า แม่ขวัญขอฝากแม่ๆนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ช่องพังคำแพงชาแนลด้วยนะคะ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ละอองดาวสวัสดีสวยๆ สวัสดีสวย สวยๆ เฮ้ย มันอยากแย่งซีน มันอยากแย่งซีน <laughs> สวัสดีค่ะ